แม่ยังน้ำยังค่ตนน้ำพิมน้ำนบอกดโอ้น้ำอาลูกแล้วน้ำนอาลูกแล้วยันลูกเหียยยันประเด็นที่เนาะน้องหน่อยเนาะเห็นอยู่บอกลหรอฮ้ยมคอะไรอะไรงันนี่บางันข้าันบอกดูโอ้จะว่าเราะไปซื้อขนมไปจักไปจักเลย นอกก้องเจ้าตะกี้นะ่ะแต่อันยังตะกี้ตอนเจ้าเอาปูนะ่ะเรายังน้อยอยู่บปูเป็นบานยังน้อยเราจนบระจื๊อย่าเนาะบระจื๊เออยังน้อยช้ำช้ำนางบุญเพ่งนี่โบตะกี้นะ่ะโอ้โอมายังกันนะลูกเฮียอ,อกีกเลยเอาแล้วบานนี่ไปไหมไปเบิ่งแหมแอย่าเจ้าอย่าชะล่าใจเลยลูกเฮียได้เกิงเงย ป้าลายพ่นเนาะกับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขกูสุขคนเพียงเนาะเบิร์ดจำลองฉบอบว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่งพบพอกับช่องยูทูบความหวังยิ่งใจใจกันน้อยเพียงเนาะอีกขึ้เก่าคือเดิมพี่น้องเลยเพิ่มเติมกับเวียนมาทั้งบ้านทั้งเฮือนของน้องดอยมาข้ามแน่ สบายดีน้องดอยปวดไปใช่ยนะไปไปเอาลูกไปเอาลูกเออยันดูเหียอีบ่ดอยอืมยันเนาะเออยันดูเหียเียไหมเนาะอืมือกินข้าวก็ตามหเยงเหมือนี่ดิดอยมมีแห้งบ่มืมีแห้งแล้วอืี่ตามะักรเ่อัะนี้นะดตา้ เออกินอิ่มแล้วกินอิ่มแเนอตจนแรงทำจังหน่อยเลยเนาะตจนแรงเออไม่ยังขนาดยังแค่ตัวน้ำน้ำฝนน้ำฝนบ่โดยโอ้น้ำฝนอืมเอาลูกแล้วน้ำ่นเอาลูกแล้วยันลูกเหี้ยดยันระเด็นตัวทีบเนาะน้องหน่อยเนาะเห็นอยู่บ่เห็นเหรอ ยื้อเพื่อนมาอะไรเองหันได้บังหันข้าวอับ่ดูอ๋อจะว่าเราจะไปซื้อขนมมาจักไม่จักแล้วน้องเจ้าตะกี้น่ะแต่อันยังตะกี้ตอนเจ้าเอาป่วน่ะเรายังน้อยอยู่บ่กคือเป็นบานน้อยเราจนไปจืดจ่าเนาะไปจืดเออไปน้อยช้ำช้ำนางบุญเพลงนี่บ่ตะกี้น่ะดอตะมือเราไ่ได้นำเพลงอืม กลับมาเลยวันเพ่งฮะวันเพ่งบุญเพ็งเสช่าบุญเพ็งบม้คือเช่าวันเพ็งบุญเพ็งเอาบุญเพ็งเอาบุญเพ็งบุญมีบุญร้อยบุญเกิงฮะชื่อเราเาพยายฮะคือบ้มาบ่ามันเช่าเนี่ยพอท้าวมาเห็นคอยอยากกินปลาเต่งเจ้านะเออคอยตลอดนอนม่เห็นเออคอยชื่อมาแต่เศร้า ไปซื้อมาแต่เช้าอยู่โดดนั่นโดดนั่นไปทำตางตลัดน้อยบะมี่บะเต็งเออไปชื้อมาแต่เช้าอยู่สบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีก่อนลูกไปสบายดีก่อนลูกก่อนไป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 ดูคนยันเจ้าเฮียว่าเป็นได้ไปน้ำหน่อยเป็นยันเจ้าเฮียเจ้าอยากกินขนมบ่อยากกินขนมลูกอืมเบิ่งแถวเงินแหไปซื้อหนุ่มนะ มันปิงมาอะไรกับปลุล oh, um right ูม oh, um, right. oh, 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 ันนะไอ้บอลจะไฮไลท์ได oh, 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 ้สองสามพันมือ้วเอจุบขนมมาได้วะจุบบ่อหาพันเนี่จุบบ่อหัวแล้วจุไปกินไลา์อ้าวเนี่อนมอาวไปไปบ้านขับใจเด้เอสิได้ได้มาเล้แกจะไปดิ่นจะทิบเลเดีอโอ้ยวะไปไปลไปลูกไป เอยังให้พ่อพาไปพาเราไปใช่พาพาเราไปยังกึงยันเราไปอ่าย่อพอเอิญเอามาเนาะอเนาะน้องหนอยคอยชื่อมาแต่เช่าอยู่บนรถวันนี้รถพ่นติดลมติ๊กขี่ตมรถพันโดมรือรถพันค้าหน่ พอรลดคนค่าเลยพอยเลยยังเมื่อไรเข่ามาะผมคอยขีมันโมเมนต์คอยขีดรถจักมากคือกับตังกระดอนน้อยมัมมี่หมกเต่งมัมมี่มีหมกเตงชิคินยังเด้หาผัวก็หากินเด็กออไปไปอะไรไปหาเงินกุครับไปหาเงินกบพวมเหมือนเข่าเขาท่านใหญ่ๆนี่เมื่อคืนนี่เสียดายกบตัวใหญ่เด้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งตัวคืนนี่ เอาเอาเนี่ยเอาในไรเอามันจับเอามันตัวนาแล้วก็นามใส่แล้วจับเอาอ๋อเดี๋ยวนี้มันเข่าเขาท่านใหญ่เป็นนด้ไม่ชีเห็นอยู่แล้วแถวฝาล้ำนาใหม่ดูโกบหน่อยโอยู่มีบ่มันอยู่แถวอะไรใแถวป่าลูกอยู่ป่าได้บ่เอออ๋อข้าวโพดตกแห้งๆนี่โบมีบ่ตามเรืนนี่แต่บ่โบไล่ฮอ ไปอะไรจังลยใหได้ทุกจุดๆเกจุดโอ่ออกไปไหวแต่นี่ดีเก็ง่ายไปไหวแต่นี่แต่ไม่เส้นมายังในปันพาให้นะบอไม่เสรมันเป็นเอาอยู่โรงงานชื่อโรงงานได้บอเรายังไปทำยู่โรงงานเราไปทำมึงราคามันมันพอเอาเอาพอ,อาพอเอากัำกำมันเถิงอีกคณเอาอีกคณ ต้งองถามววาันก่อนเนาะเม้่มาวาน,นี้เลยเระวานวานนี้บอกหรือมืมาชืนวานนีเนาะมื่อไรเถามใหม่วันนี้บอกบอกก็บอกวันนี้เนาะหรื่อมาชื่นมืนนี้เนาะมาชื่นนี้ัน,นรละว่าไม่ทั้งชุ่ยัวกับโมลซีเซนมามากกัลุกม่ะ ตัวสันตัวยาวเนาะตัวสันตัว nhau มลายตัวสันแบนี้นึงอันนี้มอลายคาเดียวเลยชีเชนเลยมออะไเนาะมอได้เลยอกระป๋องรองะะไิ มือบัดมือมืออันออกไปรูดดินมือนั่นกันแล้วก็บริวาในไร้ผู้ใหญ่นั่นกันเนาะออกไปรดชอง้มเถื่อนออกไปเที่ยวออกไปเบิ่งกันไร้เถื่ออยู่เนาะมาแล้วมาว่าลดังมันตัวชั่วเงียบเงาหมอนี้เนาะเขยคนบ่มาเนาะปกติมาแต่เช้าคุณหนเนาะคือบ่ระมาณไหมจังว่าแล้วคุเลยบอกคุณยาวว่าบ่วันนี่มาเป็นไรใช่ไหม Ma gửi lắm. A hình vẫn dope, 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 ติดโดมอยู่เด <justamente> ินเทนมาสวนนั่นะแมงมันจิบงมงจิเครื่องโมกินินปิดเฮงไยมงมมีคนโทรเคยเปิดมีคนเคยโทรเข่าอยู่บ่สาวจิตสาวจิตโมงบ่ใช่สาวจิตโมงสิบเจ็ดโมงสี่มงคน่สิบจ็ดมงสี่มงสี่มงครึ่งห้าโมงได้สิบเจ็ดโมงห้ามโมง้ง สิบเจ็ดนี่ห้าโมงว่โอ้คำเลยเดินห้าโมงเลยเดินนี่คำเลยเดินนี่คำอวแค่วบอกเออสิบเจ็ดโมงแปดนาทีเนมือนั่นได้ส้นองด้วยมือจะมือมือนั่นไหได้นัดเพิ่อนบ่มือจะมือหาเอยนองอยู่บ้านมือนั่นมือเขาพอลาพาเมือนไเจ้าได้นัดเพิ่นอยู่บ่บ่ไม่นัดบ่ากันมือรถก็นเลยบ่พ่อสิ เบ้าพ่อเด้ของมันนั่นน้อยอย่างนั้นเนาะบ่าเวียดก่อนนเมื่อบ่าเวียดกับ่าวเซนอ่าวเมตาบ่าวตาบ่าวคำคนหนึ่งทบ่าวเนี่ยบ่าวคำบ่าวคำเมื่อสามคนบ่าวเวียดบ่าวตาบ่าวคำมาใหม่เป็นยังมือคอยมาเรื่อยไปบ่าวจิตเห็นเรื่อยๆดอกบ่าวจิตมาเรื่อยอยู่บ่าวเวียด

Ồ, nhanh không? Bạn chăm đắng khuôn bọn nên. Ồ. đây hệt bụt nhanh như thế này. Nhanh như thế này, nó không... Huyền nằm lãy cơ. Huyền nằm nhầy, huyền nằm mông, bà này, kim đồn này. thang khảo này. พวบอกคือเมียแต่เซียนพวอันเมียบักตังนี่เมียตังเมียลงใส่บอกก็ดีนะเขาให้ใส่น้ำน้ำเกลือแต่เขาให้ใส่เลือดขาดเลือดบอกขาดเลือด เดยโดยผมมีนคือว่าแลเงินผมมีเนาะต้องโอยก็ยุดก่อนแน่ช่วงข่าวน้ำเกลือช่วงเข่าวเลยเลยข่าเลยน้ำท่วมเพื่อให้เกินว่าได้หน่อยเกิดท่วมปอดจะไม่หน้าห้อยอีกเลยยาไม่ดีได้เข่าวลายกันเนาะสี่้วเวนบอกสี่เลยอ่าสี่ทวงยาแล้วผมไม่ได้ใช้ยาสักยาใครนี่ใักเอากัมาเมื่อย์ก็สักยามีแหงเอา เมือม่อยก็เมื่อยนั่นนะเราเราคาานเนี่ยน้ำเวลาเราไปถ่ายน,นั่นเลยไม่ไนาน,นบอกนูก็ยอกเลยจำนี่จำนี่มาอ่ะพ่อวานนี่เกย์ไม่ไปอุ้ยเราเมื่อ,อไรเราเมือ่อไรพ่ออ๋อเนี่หยเนาะ เราไม่เราไม่เราะม่เราเคยย่างมาพี่อยู่บ่น้่องนองดอยปูเป็นใบย่างมาบ้านย่างบมหูเนาะย่างบ่หูทางขันหูทางเราไปแล้วเนาะแกับหู่าเฮื่อเอื้อยเฮื่อยย่างอีกนะเาแต่เจ้าเรายังบม่ได้จากเชาวานนานเนาะ ทำเราหู้ว่าเออเพื่อนเอื้อยคำคือว่าแบบคนจิตไม่ยังยังดีแบบเอื้อยกูอยู่บ้านนั่นบ้านนี่แล้วชีย่างไปแล้วเขาว่าต้มอิดเราย่างได้ต้มอิดเอากันเนี่ยเราย่างได้เอาครับตอนจะอาใหม่ๆนี้หย่างมาพี่โดยเราเราย่างหลับอันพอดีเขาเห็นเขาสปชมเขาเหาไปเขาไปหลอกทางมาไปหลอกทางเขาหมดพุูนกับคน กับวัยช่วงที่ทำมาเพื่อดูลม,ลม <c oughs> ้านัวนี่นะจะไปหาไปหาน้ำหาผู้นี้แหละจังบวเห็นทางชองคนเนาะทา<ล>งอันนะั้นผู้อันผู้ใหญ่น,นั่นเบาเล่าอะไรอยู่หรอวะนะผู้อันผัวป,ะปะนะ้าน่ะได้อยู่ได้อยู่น้องหูเรื่องอยู่น้องเขาเบาเนาะ<ล>บางคนกับปุ๊บางคนบางหมู่บ้านกับบริจักยังเลยอะไเกิงไง เอาทามแบบแน,น่นนะนี่กับเพิ่นบจักยังในรงางเมือ่อวาาลย่าเอ,อานจักลาช่าเนี่เอ็กน้อยกับองเขาปไปเบาลาวเลยเนาะเ<ด>บาปรชานเป็นเผาปเป็นเลย<ด>เลยบ่งเรีย<ม>นพิง,งนีไมไปเบาต้องมุนทู่นะมนสลดัดเ <c oughs> บาเป็นอันนี้นะมันพิงแจงละ ฝนไม่ได้ตกตั้งแต่วา่านี้บอกคือนี่ยเลยตกเขานี้ตกกร <ตก S 1> แหง้งตกเล็กน้อยบ่แห้งบ่อยู่อันลักษาสินหากับแห้งเติอบอยู่แล้วน้ำไหลมาทั้งนี้แล้วบค่บอคอยบ่คอยเห็นฝนก็เริ่มแหง้งแห้งเลยคิดว่านั้นดิฉันโอแหง้แหงๆเนาะแมืคม่คิดว่าเมื่อนี่คิดว่าโอ้ ไปบ่คือบ่ไปคิดว่าสิบ่ได้ออกมาได้มันหนุนฝนตกพอดีทางวิจิตเพิ่นมาชู่นมาชวนเพื่อนใกล้กันเพื่อนเพิ่นอยู่รุมพุดทางผ่านนะเพื่อนเพื่อนอยู่ทางออกมาเพิ่นได้มาชวนเอาเลยก็เลยมาคิดว่าบ่มาฝนตกขี่รถจักรมายันเปียกมารถมาชุกรถชุกยังค้ารถนี้ได้ขี่ต้มหัวเต็มหัวเต็มยังมันปั่นใช่ชุกเพื่อนมาชวนนี่แล้วก็รถอะไรจน๋มรถอันนี้ทานดิเมะ รถไทยอยู่มาดึงเนาะรถไทยไพ่ดึงครับไปยืมรถไทยเขาอยู่เพื่อนแถวใกล้เหเ็นไหมบ่๊ะซื่อก็ะซุกซอยเพื่อนบ่เรเาครับรถไทยเห็นไหมเออเตอร์บะโมท่ทำมลาล้วก่าเราต้องเขาใน, <c oughs> นมเมนบ่เขาแล้วมันจอดไว้นอกแล้วทำผลทำมันโมเดตมันมืดในเมน,น มืดหยาดนะมันดินแถวแถวของเจ้ามันยังเป็นดินแห่เนาะมันบ่ลมเนาะอันนึ่งแห้งซองกับมันแบบอันหยามันบ่อสูงปันได้มันบดมืนอมันบ่อคอยนั่นเนาะเดินงอคอยเหยียบเรื่อยเดิมาได้หยิบไปก้านควบทางไหนมาเองทางนั้นละทางเดินพวก ทางเดินอย่าพูทางหัวอยู่คนแล้วลำพัวเออบางคนก็ FC บางคนก็เอ่อเพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่างามบางบางคนก็ว่าบ่งามบ่นบ่นใหม่นะนไกลหมู่แต่ว่าในความที่ว่าเฮาบ่มีพี่น้องน เป็นความที่ว่าผมมีเนี่ยงบประมาณมันมัเพียงพอที่ว่าหาสิ่งซื่อบนไม้ช่องมือน,นี่ก็คำว่ายังบม่เลยรุดตัวนั้นเพื่อนอาจจะเชื่อให้เนะเาะบางครึ่งเนาะทางคนรักปุ้ยใหญ่เพิ่งกระเบิดเงินน้ำลาย,ลาย,นยนเนี่ยลายคนเฉยกันนี่คืออยู่บอกโอ้พี่น้องเนาะว่ามันจะได้จำได้ที่ว่ามีแต่ว่าเพื่อนเทศให้ก็เอาอยู่ไปนั่นกันนะั่นแหละคุณเพ่งกิดไปพุ่นกิดสิบโอ้คอยดึงมูเท่นั่นอีกได้แาบนี้เนาะ หนึงบ่หนึเบิัดหน้าดุกเจ้านี่เนาะหนึน่งมัดอ,อ่น้ำบานนีน่เนาะมาได้คอยอันว่าไปทางใดก็แบบให้ห่วงนะน้อยเกิง่งเนาะอย่างแต่มันไปนั่นแหละอย่ามันไปไปชายยงินไปถึงที่บอกโน้ันเรื่องมูนี่นลืมมัดเออน้อย,อยไป ว่าตัาวเาส่องส่อคำว่าถืกใจมันเราส่องส่องแมันไปนำการโหลดไปโลดอ,อย่าให้เราไปนำคนแปลกหน้าเด้อเจ้าชนเราเด้อเนีย่ยเราไปนำคนแปลกหน้าแบบน้งจมูกว่ะคนผ่านไปผ่านมาขับรถขับยังนำทางรถชวนไปรถไปเดี๋ยวเขาเอาไปขายเด็กหน่อยกำลังเป็นตะเพงจับขึ้นรถตู้ว่าเจ้าไปยินข่าวว่าหยำช่วงแดงนะเข้ามาฮะ<า>ตอนนั้นแหละ,ะอเาอายามมาตอนยินรถตู้เล<บ>ยติดอย่างนี้นะ ยามทามเออเงียบลดเงโนเขาหนักหลัดเอาเล็กน้อยขึ้นรถตู้เรายังง้งเน้สราบาดได้ตอนได้ปะฮะเันเข,ขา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 จับได้ป่ะจนจับบ่ได้เน้สอย่างคนอย่างยานคือว่าในเงินขาวว่าเงินวันนี่ยฮะเจ้ามาคือการเงินโลกในเงินขาวเขาแบบปุ่นปุ่นทองครับมาอยู่ด้วกันในเินอยู่ด้วยกันข่าวลังนะ เขาหลังโจรปุ่นทองเขายังจับอะไรอยู่ยังจ mm ับอะไรบ้างเมย์ใส่บอมมัดไอ้บอมมีปืนมียันทครับเนดาไลน์ได้เกินได้หมื่นอยู่สวรรค์ไม่รู้บ่างมยอยู่ในเมืองเลยเขาปุ่นถูกนอนบ่เอาแปโอเคอยู่ในเมืองนเลยเขาบริปุ่นตามมันนอกเลยเขาปุ่นบนมันหลายเลยด้เงินครับเอาตี เป็นตะยาวัน,านให้อยู่ในเมืองเลยบริเวณอยู่ตามมโนอกมานาฮันก็ยังจำบ,บ่าทานเก่งอันนี้อยู่เนาะคนแถวนั้นแหละฮะคนแถวนั้นแหละแล้วชิโฮว,ว่าคนแถวนั้นเอาสมมติว่าเขาเป็นหลักก็คนแถวนั้นเนี่ยเขาปุ่นก็คนแถวนั้นเนี่ยหรืมันสั้นเขาชิวจักว่าทางสิไปทางเลนบอกอือเขาชิู้ว่าทางไปทางออกอือคนแถวนั้นนี่ เขาแนมียมบงเจ้าแล้วขโมยขู anyway leave, <LE> oh, ่ค kind of <weather> oh, ืนแล้วเขาเมมครับโอ๋อมันดีนั่นเนี่ยหันทองเนาะเขาคิดว่าคนนั้นไพ่สีจักกว่าคนไปแนมบ่อันนี้เขาอ่านหน้าตาบม่ได้โจนเขาอ่านหน้าตาแล้วก็เขาโทรเอาคนอยู่ยังบ่อหรืออยู่ชายอยู่ยาเขาโทรเอาแบบนี้หรถอจุด เจ้าหู้ว่าว่าเขาจุลด์กันกันยินบ่าว่าบ่หมดว่าวันเออเขาเอากันในห้องบริษัทดับจากหน่อยเขาจะมาถามเจ้าเพิ่งนิดดิเออค่ะมันได้บ้านนี้มีได้ว่าสิได้ยันกลับแล้วบ้านนี่กับป่ามืาออื่นพูดในกับมันแดดมันยังก็อาจจะีเรจ้างมามันจังมาสะดวกสะดวกสบายอยากเมื่อยัำได้กับมื่อมันนะ ว่านี่เฮากับเพิ่นตกเพิ่นยังได้มาน้ําหมู่คบจอยนี่ยันบ่ได้มาลอกมื้อนี้ให้เป็นมื้ออื่นเพินตกแฮงด้ทางบ้านมื้อเช้านี่มันน่ะมตกแฮงก็มีเด้เนาะช่วงนี้เพิ่นตกกับคู่มื้อเนาะทางนี้บ่ได้เห็นมีกินอีกด้นํากินน่ะเออกทางนยเดียวเนาะ อ,อัน,นทางไงเ,าาเลยบนี้เอ้กินมัดแบบรพ่นต๊แบบนี้ด่างคักล้บางคักแล้วเออใหมัตกาคักๆโลดาาลดิร <c oughs> นคคัมมหงหงลดให้มันตกแหงๆลดโอ้ไทางไงไอย่งไรพ่นต๊บบานี้โดยเออจำเต็มที่ใช่บ่านนีตกลงมาล อ่อประมาณนี้เลยจ้ะเลยทิ้งครับก่อนนะสบายดีสเลยดีๆไปเห็นขอมจิบจะได้คองไข่จามีเด้อนอนรับได้เงินหมื่นนอนเตือนได้เงินแสนแดนให้เกมีโทิโทถจะไปมั่นทานให้เกิดเดือดมีมันควันเงินเด้อจ้าถูกเนาะโอ้ยติดเต่งฮกโต้คือไอ้กึ่งเน้เนาะพี่น้องอ้ครับก่อนบ้านี้เนาะเงินพาเงินผลมาแล้วอ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิดำแล้พ่อแม่พี่น้องไปอยู่ดีมีแหงเบอร์สกูลสุกุลเรียกที่างฝั่งไทยฝั่งลาวด้วยว่าทางต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาให้การสนับสนุนคลิปช่องยูทูบกล้องเฮาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่น้องขอกล่กาวคำว่าสบายดีสบายดีเบอร์สกูลสุกนนุลเนาะ